Infinity จำหน่ายเกมแท้ราคาถูกซื้อง่ายได้ชัวร์
โอเคครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องดูปานะอาเปียตายายท่านด้วยนะวันนี้ก็มาพบกับผม uke-uke สุดหล่อลงเบือยเลยลงบ่อนะฮะ
ตูเต๊ะตูเต๊ะ
กับ <laughs> เรียกตุเตยะกับพี่ขวัญ
ตูเต๊ะตูเต๊ะ
KNK ซูซี่นะฮะ
สวัสดีค่ะ KNcrazy เองนะคะ วันนี้เรามาอยู่กับตูเต๊ะตูเต๊ะนะคะ น้องๆอย่าลืมเรียกเดี๋ยวน้องๆอย่าลืมเรียกพี่เคว่าตูเต๊ะตูเต๊ะด้วยนะคะ
<laughs>
เรียกตามพี่ขวัญเนาะตูเต๊ะตูเต๊ะชื่อน่ารักออกโถพี่ตูเต๊ะตูเต๊ะ
โอ้ย <laughs> โอเควันนี้เราอยู่ใน map TNT Wars นั่นเองนะฮะเป็น map เวอร์ชัน 1.10.2 นะ
โอ้ ครับผม
ก็นะฮะมันก็ยังไม่สมบูรณ์แหละมันคง bug อะไรบ้างนะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อโอเค
คือที่พี่ลงไปอันแรกเป็นโหมดเล่นคนเดียวฮะเป็นอันนี้นะฮะเป็น PVE Survival สู้กับสัตว์ประหลาดนะฮะเมื่อเวลาสัตว์ประหลาดตายมันจะ
อันไหนคะ
กลายเป็นระเบิดนะฮะแล้วก็เราจะเล่นเป็น wave ไงเป็นด่านๆไปนะฮะแล้วก็มีของให้เราไม่โหดนะง่ายๆตัวเรามีเกาะมาให้แล้วมันเลื่อนไม่ลดเลย <laughs> ถ้าเล่นให้โหดก็จิสนุกสนุกก็เอาเกาะออกนะฮะ
อ๋อ โหดไหม อ๋อโอเค <laughs>
ก็นะฮะแล้วก็วันนี้เรามาเล่นแบบโหมด2คนเนาะ
ได้
นะเราก็จะมีโหมดให้เลือกนะฮะเป็น PVP Team กับ PVP for All นั่นเองนะฮะเหมือนกันแหละนะฮะเพราะเราเล่นแค่2คนนะฮะ เกมนี้มันจะสนุกถ้ามาหลายๆคนนะแต่ว่าเรามา2คนก่อนละกัน
ใช่ใช่
เราเลือก PVP Team ไปแล้วกันนะแล้วพี่ขวัญเลือกด่านเลยฮะ
มีด่านอะไรบ้างเนี่ย Desert
มีด่านทะเลทรายฮะแล้วก็มีด่านภูเขาน้ำแข็งแล้วก็ด่านหมู่บ้านวิลเลเจอร์
ไอ นี่แหละค่ะหมู่บ้าน Villager
โอเคแล้วอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันใช้ได้ไหมนะแต่มันมีแบบ
มันเดินเข้าไปเหยียบได้เลยมั้ง
Grenadier Bomber Pyromanic
ชุดไงเธอ
Rocket Launcher เราเอาอันนี้ดีกว่านี่
ใช่ไหม เราว่าน่าจะเป็นชุด
ฮะ เราเอา Rocket Launcher
เราเอานี้ดีกว่า
เป็นน้ำปลาระเบิดโอเคเราเลือกทีม เราสตาร์ทเกมก่อนนะฮะตึ๊บ
โอ๊ยโอเค
เราก็จะนับ 30วิเราเลือกสีน้ำเงิน
เอาแล้วสีแดง
โอเคเดี๋ยว30วิเรามาเจอกันนะเธอมาไฟกันนะฮะ
แน่นอนพี่ตุเต้ตุเต้
โดนแน่ KN Crazy
<laughs> พี่ตุเต้ไม่กล้าทำอะไร KNcrazy หรอก
<laughs> เธอไม่รอดนะ จะมาเรียกพี่เธอแก่กว่าเราทั้ง3ปีนะเคนนะ
พี่ตุเต้ตุเต้คะ
อะไร
พี่ตุเต้ตุเต้ตูดเหม็น
นี่แหละรูด
ว้าย <laughs>
<laughs> ตดเลยนะปูด
อี
โอ้ด่านนี้กว้างมาก
เจออะไรอ่ะ
โอ้มาเป็น survival
เจออะไรอ่ะ
ด่านใหญ่มาก แล้วเราไม่เห็นเธอไหนเธอวะ
โอ้ โอ้ เรารู้แล้วไหนไหนมาให้เห็นตัวกันก่อนมา
เอ้ย เธอเอาชุดออกก่อน ชุดมันโกง
อ่ะแล้วเมื่อกี้จะไปเดินใส่ชุดทำไมชุดออกจะสวยเดี๋ยวขอเจอตัวกันก่อนไหน
ไหนเธออะ
เราเห็นนั่นไงเธออยู่ตรงนู้นใช่ไหม
ไหนเธอเรามองไม่เห็นเธออีกเลย
เธอสังเกตว่ามันจะมีบล็อกสีแดงอยู่ข้างบนหัวเราเห็นปะ
อ๋อเห็น
หรือไม่เห็นเลย อ่ะคือเราอยู่ตรงนั้นแหละ
อ๋อ <laughs>
จะไฟเหรอจะไฟเหรอ
โอ้ยของเธอมันโกงกว่า ของเธอมันโกงกว่า
<laughs> มันน่าจะเป็นสายนะที่แค่เราเลือกเมื่อกี้โอ๊ยทำไมเธอ
เออ เธอ เอาชุดออกยัง
โอ้โห ยังไม่ได้เอาชุดออกแป๊บนึงเอาออกแป๊บนะ
ขี้โกงอ่ะ
อ้าวอย่าพึ่งดิอ้าวออกแล้ว
โอเค มา เราจะมองไม่เห็นตัวพี่ขวัญนะฮะ
ว้ายโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เออ เออ
ทำไมไม่มีคอมเมนต์จังวะพี่ขวัญทำไมรู้สึกเหมือนปลาไม่ถึงเลยวะ
เออ เออโอ้ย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 
มันย้อยอ่ะอ้าว
อ้าวโดนตัวเอง
<laughs>
<laughs> ปาใส่ตัวเองทำไม
I don't know แพ้เลยอ่ะ
เฮ้ย เออชนะแล้วนะฮะเดี๋ยวรอโหลดเกมใหม่เราจะเล่นกันกี่เกมดี
ไม่รู้แล้วแต่ตุเต้ตุเต้เลย
มันดูจบไวนะเราเล่นกันสัก5ตาไป
ก็จบไว้เพราะเธอให้ถอดชุดไง
ไม่ถอดชุดมันไม่เลื่อนมันไม่ลดเลยเธอไม่กระดิกเลย
อ๋อ อันนี้คือสายแบบ boomer คือวางเองอันนี้ก็คือสายปลาอันนี้ไม่แน่ใจว่าทำอะไร
อันนี้อะไรไม่รู้ เรารออันนี้แล้วกัน
แต่อันนั้นใส่ธนูใช่ไหมล่ะ งั้นเราลองธนูบ้างดีกว่า
รออันนี้นะ
นี่
โอเคมา
เราเลือกด่านเอ้า
เจอได้ ด่านเดิมมีแล้วเธอด่าน
ก็จะไปเลือกด่านใหม่โถเอ้ย
มันใหญ่ดีด่านอื่นมันแคบไป มา KN ไม่รอดแน่นอนนะฮะจังหวะนี้
ต่อค่ะพี่ตุเต้ตุเต้บอกเลยว่า KN ไม่กลัว
โอ้โหทำเป็นพูดไปทำเป็นพูดไปนะ
KN ไม่กลัวพี่ตุเต้หรอก
เฮ้ยอ๋อจะเริ่มแล้ว5 4 3
สี่ สาม
2
สอง
1
หนึ่ง
ตูด โอเค เอาทำไมเราขยับไปได้
พี่ตูเต้อยู่ไหนนะพี่ตูเต้ทำไมสีฟ้าฟ้าอยู่บนหัว
เราขยับไปได้เราติดบั๊ก เราขยับไปได้อ่ะ
อยู่ไหนอะ
โอ้ขยับได้แหละเมื่อกี้เหมือนติดอะไรสักอย่างต้องทุบดินออกบล็อกหนึ่ง โอเคเธออยู่ไหนอ่ะ
เอ๊ะบอกก็โง่สิ
อันนี้ทำอะไรได้โอ้
ตายเองนะระวัง
โคตรดุอะไรวะ
<laughs> ยังไงวะทำไมหรอ
โอ้ยมันเป็นไข่เธอมันเป็นไข่สัตว์ประหลาด
มันทำอะไรได้หรอ เจอแล้วพี่ตูเต้อยู่ตรงนั้นนั่นเองพี่ตูเต้อยู่ตรงนั้นนั่นเอง
เธออย่าเพิ่งยิงเราเธออย่าเพิ่งยิงเรา เดี๋ยวโชว์ของให้ดู
<laughs> ไหนไหน
เอ้ย
โอ้โห
โคตรแรงเรายังโดนเลยเนี่ย
อย่างเถื่อนน่ะแสดงว่าเลือกมาก็จะโดนตัวเองได้ต้องระวัง <gasps> จะให้ถอดชุดเมื่อไหร่บอกอ่ะ
อ๋อ เราถอดแล้วเธอ
<laughs>
ถอดตั้งแต่ต้นเกมสิ
ไม่เป็นไรค่ะถือว่าพี่ขวัญชนะนะคะ
ไม่ถือพี่ขวัญไม่ถอดชุดอะขี้โกง
พี่ขวัญชนะ
ไม่นับฮะไม่นับ
อ้าว ทำไมเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
พี่ขวัญ ก็เธอไม่ถอดชุดอะ
อ้าวทำไมเธอเป็นคนอย่างนี้อ่ะ
ก็เธอไม่ถอดชุดอะ
เฮ้อ
ก็ได้แล้วให้แต้มหนึ่งก็ได้
โอเคต้องอย่างนี้ดิเออเราเลือกสายนี้เหมือนเดิมดีกว่า
เออ ธนูมันขี้โกง
ฮ่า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 
โอเคได้เริ่มใหม่
อ่ะเราต้องไปเลือกสายใหม่อีกรอบไหมไม่ต้อง
ไม่ต้อง
โอเคประจำทีม
เธอโดนแน่แน่ KN ฮะทำไมเราไม่เห็นตัวเธอแล้วล่ะ แมปมันยังบั๊กอยู่นะฮะตอนนี้บอกเลยว่ามันยังไม่สมบูรณ์แต่ว่าสนุกดีนะฮะ
<laughs>
ถ้าทำไม่สมบูรณ์นี่รับรองว่าคนเอาไปใส่ไว้ในเซิร์ฟกันตึมแน่นอน
แน่นอนแน่นอน
ใช่มันสนุก
ทำไมเขาเห็นเธอปกติอะ
เราไม่เห็น เธอมาอยู่เซิร์ฟเราไงเราเก่งกันเงี้ย
เกี่ยวอะไรวะ
มาเราใช้เป็นระเบิดป่านะเนี่ย
เอ้ย นั่นไงบั๊กเหมือนกันเลย
ไหนตอนนี้เธอต้องทุบดินก่อนเธอ
กำลังทุบอยู่
เอาชุดออกด้วยอย่าขี้โกง
โอเคค่ะชุดออกแล้วค่ะ
เราเห็นเธอแล้วแม่สาว KN
อะไรอะไรแม่หนุ่มน้อย แม่หนุ่มน้อยโอเค
หลบแป๊บหลบแป๊บ
เออ
หลบแป๊บ
อือ แต่เราสู้กับ
โอ้
คนล่องหนอะ
เราโดนตัวเองอ่ะ เฮ้ยเราว่า
เราไม่เกี่ยว
อันปาระเบิดไม่ work จริงว่ะ
ใช่แล้วว่าควรเอาเป็นธนูนะเลือกสายเดียวกันธนูอ่ะดีสุดแล้ว
อันปาระเบิดแม่งไม่ไหวอ่ะจริงๆโอเคมา
<laughs>
เราเลือกอันนี้แหละอันเดิมแล้ว Rocket Launcher เดี๋ยวคราวนี้
ใช่ Rocket Launcher
เราถือว่าต่อให้พี่ขวัญเนี่ย2เกมชิวๆนะเดี๋ยวเราสวนกลับมาแบบ2
จ้า
3 4 5ชนะเลย
จ้า จะเล่นกี่ตาสรุป
เฮ้ยเราเล่น5เกมนี่หว่าเราต้องชนะเธอรวดแล้วถึงชนะได้ตอนนี้เราจะไม่แพ้ถ้าเราแพ้คือเราแพ้เลย
<laughs> ถ้าแพ้ก็คือเธอกากไงตูเตะตูเตะ
เราเปลี่ยนด่านกันบ้างไหม เดี๋ยวค่อยตาหน้าแล้วกัน
เปลี่ยนก็ได้
ตาหน้า
อ่ะ
อันนี้มันนับเวลาไปเยอะ
ถ้าเราไม่ยืนตรงนี้แล้วมันนับไปปะเวลา
นับ เขาเรากดสตาร์ทเกมไปแล้ว
ถ้าเราไม่ยืนอะนะ อ๋อมันก็นับของมันโอเค
ใช่ ตึงอุ๊ย KN เธอเลือกสีอะไรอ่ะ
เราถอดชุด แล้ว เราเลือกสีแดงไว้สิ
เหรอ
เออทำไมคะแนนมันขึ้นแค่หนึ่งหนึ่งกับหนึ่ง
เอ๊ะตาแรกมันไม่นับไง <laughs> บอกแล้ว
เกี่ยวอะไรว่าตอนนี้ไม่รับ
โอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้
โอ
KN โอ้
้
ย
ว้าว ไอหมูน้ำเงินไอหมูน้ำเงินไอหมูน้ำเงิน
ตายแน่ KN
ไอหมูน้ำเงิน
โดนไหมโดนไหม
โอ้ย
นี่
โอ้ย โอ้ยโอ้ ยอานุภาพร้ายแรงโอ้โห
เออเออ
อานุภาพร้ายแรงเออ
KN ไม่โดนเราหรอกเรามีโล่
เออ อานุภาพร้ายแรง
เอ้ยโดน <laughs> โดนไหมโดนไหม
โอ้โห โดนโดนโดนหน่อยนึง
เออ
ฉันกำลังจะเข้าบ้าน
เออ
ทำไมเธอมาทำลายบ้านฉันแบบนี้
เออ
<gasps> จีจีจะตายแล้วเรา
เออ
สวยแล้วสวยแล้ว
เออ
ทำไมเขายิงแบบไม่เว้นเลยแวะ
เออ เอออยู่ไหนเนี่ย
หืม หืม
ไหนวะ KN
หืม
เราหาเธอไม่เจอแล้วอะ
หืม
เฮ้ยยิงใคร
ไม่รู้ไม่ชี้
เฮ้ยยิงใครอะ
เขาหลบอยู่
ทำไมมันยังระเบิดอยู่
เขายิงไปงั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย
เขายิงเธอนั่นแหละ
เฮ้ย เฮ้ย
อ้า
เออหลบแป๊บหลบแป๊บหลบแป๊บ
อ้า นี่แน่โอ๊ยโอ้โหโอ้โห
เอ้ย
กาดจังหวะได้ดีมากค่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อืม อืมหลบแป๊บ
เอ้ย
อึบ อึบ
เออ
อุ๊ยอุ๊ย้
โอ ยจะตายแล้วเออ โดนเปล่าวะเขียนหาย
โอ้ my gosh โอ้
เออ
ตายแน่เลยฉัน
หนีแป๊บโอ้ยเจ็บตอนนี้เคเจ็บมาก
เขาก็เจ็บเหมือนกัน
เฮ้ย
ปึ๊บ
โอ้ยต้นไม้พัง
อยู่ไหนแล้วนะ อยู่หลังบ้านเหรอโอ๊ยโอ้โหเคทำไมยิงแม่นจังแวะ
เออโอ้ยเต็มหน้าเลย
<laughs> ทำไมยิงแม่นจังแวะโอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเราแพ้แล้วว่ะโอ้ยไม่นะ
ยาฮูยาฮูยาฮู
เอ้ยไม่นะไม่นะแพ้เฉยเลยอ่ะ
ยาฮูยาฮูยาฮู
เอ้ยเราถือว่าเราแพ้แล้วเหรอเนี่ย เราแพ้ KN น่ะ KN จะเอาไงฮะจะนับว่าตาแรก KN ขี้โกงหรือไม่
ตาสองดิตาแรกเราถอดชุดแล้วเราตายนะแต่ว่าตาสองเราไม่ถอดชุด
เออนั่นแหละเธอจะนับไหมหรือว่าจะให้
อ่าโอเคโอเคอ่าไม่นับก็ได้อ่าให้โอเคไป
โอเคก็ 2-1
เท่ากับตอนนี้เรา2-1โอเค
เอาด่านนี้มั่ง
เปลี่ยนด่านเปลี่ยนด่านโอเค
ตึ๊บโอเค
จุก ตุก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 
แต่จริงๆเราก็ยอมรับในความพ่ายแพ้เมื่อกี้นะไม่เป็นไรแต่พี่ขวัญอยากเล่นใหม่ก็โอเค
คุกคิกคุกคิก
เขาไม่อยากโดนดิกด่าไงนะใช่ไหม
เอ้าแน่นอนเราต้องเป็นคนดีนะคะอะไรยอมได้ก็ยอมค่ะ
เธอเห็นเป็นตัวเราเลยหรือว่าเห็นแค่บล็อกข้างบนหัว
อืมเมื่อกี้เราเห็นแค่เป็นบล็อกเฉยๆมันก็เลยยิงยากเพราะว่าไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน
เราเห็นเธอเป็นบล็อกตลอดเลย
<laughs> มาแล้วหุ้ยด่านนี้ไม่เคยเล่นอะ
ถอดชุดถอดชุด
เป็นยังไงอะด่านเนี้ย
อันนี้ก็เหมือนด่านเมื่อกี้แหละแค่เป็นทะเลทรายแต่คีนวะ
อ๋อเป็นทะเลทราย โอ้ยนั่นไงเห็นแล้วบล็อกฟ้าๆนี่เนี่ยโยนไปหนึ่งดอก
ว้า
สองดอกสามดอก
ไหนวะ โอ้นู่นนู่นนู่นเห็นแล้ว
ดอกห้าดอกหกดอก
หนีแล้ว
หลบแป๊บ
ไม่ได้แอมพี่หรอกน้อง
ใช่เหรอจ๊ะพี่เห็นพี่กระโดดทำอะไรอยู่ตรงนู้นคะพี่
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยเขามีการยิงสวนมาค่ะคุณผู้ชมคะ
อันนี้เราลองใช้อันนี้ เฮ้ย
อะไรอันใช้นี้
อ๋อไม่มีอะไรเรางงเอง
อ้าย โอ้ my gosh
โดนไหม โดนไหม
หลบแป๊บหลบแป๊บ
โดนไหม
ลูกธนูมาไม่ทัน reload ก่อนโอ้ยโอ้โหเต็มเต็มหน้าเต็มเต็มหน้าหืม
โดนไหม เออ
อือหือ
เอ้ยเลย
นี่แน่นี่แน่นี่แน่
นี่ โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ย โอ้ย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 
โอ้โหโอ้โหเมื่อกี้แบบตรงเป้ามากอะ
โอ้ยเอ้ย
โอ้
เฮ้ยอะไรอ่ะ ให้ยิงเราเหรอหรือว่าเราของเรา
ใช่เรายิงเราเฮ้ยเธอเรายิงเธอ <laughs> เหมือนแบบโดนหน้าเต็มเต็มอะ
อะไรวะโดนได้ไงอ่ะเธอเห็นเราเหรอ
<laughs> ก็ไม่เห็นก็เห็นแค่บล็อกแล้วแหละแล้วยิงไปพอดีแล้วเหมือนแบบไปโดนหน้าเธอพอดีอะ
คือบอม บล็อก บล็อกมันลอยสูงมากเลยเหรอ
<laughs> ใช่มันก็ลอยอยู่ประมาณ3-4บล็อกได้มั้ง
โอ้ยเราแพ้แล้วว่า โอเค เว้ย
ว้า
โอ้ยโคตรเจ๋งเลย
ย วายวายวายอันนี้มันเล่นได้แบบ single player อย่างเดียวเลยเหรอเราเล่นได้ไหม
ฮะ
เราลองเล่นได้ไหมสองคน
ได้ ที่สู้กับสัตว์ประหลาดเหรอ
ใช่
เล่นได้ฮะ เราก็จะช่วยกันฆ่าสัตว์ประหลาดเนี่ย แต่มันเป็นเกมที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะ
อ๋อเหรอ
จะวนไปเรื่อย
เหมือนข้ามไปเรื่อยๆอย่างนี้เหรอ
ๆใช่ ก็เราต้องถอดชุดออกด้วยนะตอนแรกที่เราไปแคร์ part นึงเราไม่ถอดชุดออกเราไม่ตายเลยอยากให้มันก็ต้องถอดชุด
โอเคจัดไป ทำไมมันเขียนว่าเรา
เออ
จอยสเปกเตอร์เว้ย
ไม่รู้
อ๋อเราไปเดินเหยียบ
เยี่ยมเลย
เราไปเดินเหยียบตรงนู้นอะที่มันเขียนว่า Join Spectator อะ มันเอาไว้เล่นหลายๆคนเนี่ยอันเนี้ย
คือเราจะมีแต่ดาบนะบอกเลยเราก็มีโล่เราก็เก็บของ เต้งอยู่ไหนอะ
ไม่เอาใช่ไหมโอ้ยแมงมุม
เราไม่เห็นเตงอะ แบบนี้มันไม่มีอะไรเลยนะออกมาได้นะเอาชุดออกเถอะ
แมงมุมมันจัดการเขาแล้ว ออกแล้ว
เป็นขี้โกงเออ มาแข่งกันใครตายก่อนโอเคไหม
โอ๊ย ตายแล้ว
ตายไวจังวะ
<laughs> ตายแล้วกลายเป็น Spectator
เรายังไม่ตายเรายังไม่ตาย ว้า โอ้โห โอเคแต่เลือดรีเร็วอยู่
อะไรอะไร
เลือดรีเร็วอยู่ นะฮะเรายังไม่ตายเธอ
โอเคอยู่ไหนไม่เห็นโอเคอะ
เรากำลังฆ่า creeper ตัวนี้อยู่อ่ะเธอเห็นไหม
อ๋อเห็นเธอล่องหนแล้วก็เห็นแค่ creeper creeper เจ็บเอง
เอ้ย
creeper เป็นไรทำไมลูกทำไม creeper เจ็บลูก
creeper ตายโอเคเราพอแค่นี้เถอะนะแล้วมันออกไงวะ
ครับผม ไม่รู้ค่ะ
เรายอมตายดีกว่าเผื่อออกได้ที่เขาหน่อยเตง โอเคเรียบร้อย
ตายแล้วกลายมาเป็น spectator ทั้งสองคนแน่เลย <laughs> เอ๊ะหรือว่ากลับ map โอเค
ไม่ใช่ เรามาเอานี้เป็นครั้งสุดท้ายดีกว่าเราชนะไป
อ๋อ มาค่ะ เธอก็ต้องชนะสิ
ครั้งนี้ครั้งสุดท้ายแล้วเราใช้เป็น เกรเนเดอร์นะนี่
อ๋ออันนี้เหรอโอเคมาแค่เหมือนกันใช่ไหมให้ใช้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าอันนี้มันปลาแล้วมันย้อยอ่ะ
โอเค ใช่ น่าจะย้อยเข้าหน้าตัวเอง
ทำไมแบบ เออย้อยเข้าตัวเองก็ได้
เพราะว่ามันเป็นขวดยามันใกล้มากแหละ
ใช่ใช่มันต้องอยู่ระยะประชิดแล้วป่า
เอ้ยไม่เป็นไรมาถือว่าวัดฝีมือหน่อย
<laughs>
แพ้แค่เอ็นสองตาสามตายอมไม่ได้อ่ะอุ๊ยเขาผิดฟัง
ตูเต๊ะกากตูเต๊ะกาก
จะร้องไห้ ใครอยากให้ไอ้น้องๆอยากให้ใครมาอีกก็เมนไว้ได้นะฮะหรือว่าอยากให้พี่ขวัญอยู่อีกแล้วก็ชวนคนอื่นมาเล่นก็ได้นะฮะ
ตูเต๊ะกากตูเต๊ะกาก ตูเต๊ะกากโอ้ย
โอ้ยมันระเบิดใส่ตัวเองเอาไอ้นี่ออกก่อนชุด ต้องปาดีๆอะเธอ มันได้แค่ระยะกลางหรอถ้าปลาสูงไปไม่ย้อยลงหน้า
ใช่
โอเคถือว่าเก็ต
เมื่อกี้เราเห็นเธอเธอแวบไปไหนแล้ว
เรารู้แล้วมันต้องอยู่ที่สูงมันต้องอยู่ที่สู
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ง ต้องอยู่ที่
เขาไม่มีที่สูงอ่ะ โอ้โหย้อยมากอ่ะดูดิ
เออ
อือหือ
เออ
มาแล้วเราเจอที่สูงแล้ว ตูเต๊ะตายแน่ตูเต๊ะตายแน่
เออ
ตูเต๊ะตายแน่ตูเต๊ะตูเต๊ะตายแน่
ไม่โดนหรอก มันก็ได้แค่นั้นแหละ
ตายแน่
<laughs> แต่ไม่ไปหาเธอหรอกก็ไม่โง่
อ้าวไม่มาก็ไม่มานะ
หนีหนีไปทางอื่นแป๊บโหเดี๋ยวสักพักมันจะกลายเป็น
อื ม
bedrock แล้วเธอ
จริงเหรอ
เออโอ้ยติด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 
อุ้ย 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 เจ็บตูดเลย
โอ้
อะไรอะไรอะไร
เฮ้ยเธอข้างล่างมันไม่เป็น bedrock มันเป็นรู
ตกลงไปตายก็ไม่รู้นะ
เออ
อุ้ย
โดนไหมวะ
อุ้ย
โดนไหม โดนไหม
อุ้ย น่ากลัวจังเลยค่ะ
เฮ้ย อ้า เต็มเต็มเลย แล้วปลาโดนเธอบ้างไหม
หน่อยนึงเลือดหายประมาณ5 ดวง
โอเคนะฮะวันนี้ก็น่าจะมองไม่เห็นตัวพี่ขวัญแล้วแหละ นะแต่ช่างไปเถอะยังไงก็ชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะอยากให้ใครมาอีกนะฮะ ก็เมนไว้ได้เลยรับรองมันฮานะมันตลกจริงๆนะ
ใช่
โอเค ยังไงก็อย่าลืมนะฮะกด Subscribe ได้ที่โลโก้เลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ใครที่อยากดูคลิปเก่าๆก็ขึ้นไว้ให้แล้วนะ
ได้แล้ว
ฮะแล้วก็อย่าลืมนะฮะเกมแท้เกมถูกนะฮะ Infinity Game Link อยู่ใต้คลิปนะฮะแล้วก็จะโดเนทพี่ใต้คลิปได้เช่นกันนะฮะ
ครับผม
ใครโดเนทไว้ตอนที่ไม่ได้สตรีมไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวมันมาขึ้นตลอดอยู่แล้วนะฮะ โอเควันนี้บ๊ายบายเจ๊
บ๊ายบาย